คือมันยิงพลเรือนก็เท่ากับว่ามันละเมิด เอ็ม โอ ยู แล้ว ดังนั้นมันเป็นการยกเลิกโดยอัตโนมัติแล้ว ยังคิดจะเชื่อใจมันอีกหรือนะ ณ เวลานี้สองคนพ่อลูกนั้นไม่มีอะไรเหลือแล้ว มันจนมุมแล้ว ถ้าเราไปประชุม เท่ากับเราให้โอกาสมันอีกครั้ง ไว้ใจมันเหรอ มันยิ่งกว่างูเห่าอีกนะ ไอ้สองตัวนั่นน่ะ มันหมดหนทางแล้ว มันถึงไปเชิญทรัมป์มาเพื่อให้เป็นตัวกลาง เหมือนบังคับเราไกลๆ มันก็มีผลประโยชน์ร่วมกัน ไอ้ทรัมป์มันก็ได้เขมร ได้ท่าเรือเรียม มันอยากได้อะไรคือได้หมด ส่วนไอ้ฮุนเซน มันยังอยู่ในอำนาจต่อ ระบอบนี้ก็ยังยังดูแลกันต่อ สแกมเมอร์ก็ยังไปต่อทำไมเราจะต้องไปเป็นตัวละครให้มันเลือก สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย มันไม่ได้สอนให้เราฉลาดบ้างเลยเหรอ ประเทศไทยเนี่ย ดังนั้น นี่คือเวลาที่เหมาะที่สุด ไม่ต้องให้โอกาสมัน ได้เวลาเหยียบมันแล้ว ให้มันจมดินไปเลย เพราะมันเป็นพวกเนรคุณ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ลูกหลานเราไม่ปลอดภัยแน่นอน เอ็ม โอ ยู จะถูกยกเลิก ก็ในเมื่อมีคนที่ละเมิดที่ร้ายแรง ร้ายแรงแบบรับไม่ได้ แล้วถามว่า เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มาโยนจรวดลงโรงพยาบาล โดนคนในร้านสะดวกซื้อ โดนชาวบ้านที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่เลยเนี่ย ร้ายแรงพอไหม นี่คือโอกาสดีแล้ว ที่เราจะใช้วิธีนี้ไม่ไปประชุม เพราะไม่มี เอ็ม โอ ยู แล้วจะไปประชุมทำเกลืออะไรคะ